โอ้ นี่ไหนเนี่ย หืม มีใครอยู่หรือเปล่า สวัสดี มีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย นี่คืออะไร น้ำ กินหน่อยแล้วกัน รสชาติโคตรแย่ ไปไปไป ไปกัน สวัสดีหวังว่าที่นี่จะไม่มีอะไร นั่นประตูอะไร ก็ไม่ถึง ไม่ถึง น่าจะเป็นทางออกแน่ๆเลยแต่มัน ไม่ให้เราออกไป นี่น่าจะเดินวนเลยนะ ใช่ไหม นี่ที่ตรงไหนนะ ตรงนี้เหมือน คืออะไร หืม อะไรเนี่ย วนกลับมาที่เดิม ทำไมฉันวนกลับมาที่เดิม ประตูนี้อีกแล้วยังไม่ถึง เดินวนมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เอ๊ะทางออก พระอาทิตย์ มันน่าจะมีของอะไรแอบอยู่แถวนี้แน่ๆเลย มันน่าจะต้องมีอะไรแอบอยู่แน่ๆเป็นของ ก็เดินสำรวจมาก็ไม่เห็นอะไรเลย มันต้องมีของแอบอยู่แน่ๆมันต้องมีแน่ๆ นี่3 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย โอ้ยรู้สึกง่วงนอน